สำหรับคดีการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์นี่นะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่รองโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์คือตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์จะโกหกอะไรก็โกหกไปนะครับเพราะว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหลักฐานชัดเจน
ค่ะ อืม ใช
ในการที่จะเอาผิดแล้วก็มัดตัวอย่างแน่นอนรวมไปถึงตัวกำนันนกนะครับซึ่งก็ชัดเจนว่าเป็นคนที่สั่งการนะครับหรือว่าบงการสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ตำรวจนะครับได้มีการคุมตัวตำรวจ
่ อืม
6 นายที่ถูกออกหมายจับเกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือนะครับซ่อนเร้นทำลายหลักฐานคดียิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตไปส่งขอฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 7 ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสภ.เมืองนครปฐมพร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นำตัวตำรวจทั้ง 6 นายที่ถูกออกหมายจับเกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐานจากเหตุการณ์นายหน่องนะครับซึ่งเป็นลูกน้องกำนันนกแล้วก็ก่อเหตุยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตเพื่อนำตัวไปส่งขอฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 7 จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ค่ะ
นี่ฮะก็เป็นภาพระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวตำรวจ 6 นายคือในโลกออนไลน์เขาก็เลยมีการแซวกันคุณรัน
อา
ตำรวจจับตำรวจเนี่ยฮะคือคุณเป็นข้าราชการตำรวจ
ค่ะ เออ ใช
นะครับกระทำความผิดแน่นอนนะครับก็ต้องอยู่ใต้กฎหมายนะครับก็ต้องคุมตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนนั่นเองครับ
่ ค่ะ
ขณะที่ตำรวจทั้ง 6 นายถูกนำตัวลงมาจากห้องคุมขังผู้สื่อข่าวก็พยายามซักถามข้อเท็จจริงเหตุการณ์ก็เป็นไปด้วยความวุ่นวายอย่างมากกองทัพนักข่าวนะครับเรียกว่าน่าจะแทบทุกสำนักในประเทศไทยนะครับมารวมตัวกันที่นี่นักข่าวสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นรวมถึงประเด็นที่ได้ช่วยเหลือผู้ต้องหาในการก่อเหตุยิงสารวัตรแบงค์จนเสียชีวิตว่ารู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรแต่กลับไม่มีตำรวจนายใดตอบคำถามนี้กับสื่อมวลชนแม้แต่คนเดียวครับ ก่อนที่จะมีการถูกนำตัวขึ้นรถคุมขังออกจากสภ.เมืองนครปฐมมุ่งหน้าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 โดยมีตำรวจสภ.เมืองนครปฐมนะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ให้การคุ้มกันอย่างแน่นหนา โดยมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเพราะกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนั่นเองครับ ทั้งนี้ก่อนคุมตัวไปขอศาลฝากขังนะครับทางด้านพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ท่านเป็นผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีได้เดินทางมาสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมในการช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีในวันเกิดเหตุอีกครั้งโดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ
ตามจุดตามแยกนะครับตามเส้นทางต่างๆนะครับซึ่งก็สามารถจับภาพตำรวจที่ให้ความช่วยเหลือทั้งกำนันนกแล้วก็นายหน่อง
อืม ค่ะ
ก่อนที่นายหน่องจะถูกวิสามัญฆาตกรรมคือมีการให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหานั่นเองครับก็เป็นภาพที่ชัดเจนเลยทีเดียว ทางด้านของพันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญผู้กำกับการสภ.เมืองนครปฐมเปิดเผยนะครับว่าตำรวจทั้ง6นายมีภาวะเครียดแต่ก็ไม่ได้มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษยืนยันนะครับว่าให้การดูแลตามปกติเช่นเดียวกับผู้ต้องหารายอื่นๆและยืนยันนะครับว่าทั้ง6คนโดยตลอดที่ถูกคุมขังตำรวจให้ญาติเข้าเยี่ยมตามเวลานะครับแต่อาจจะมีญาติบางคนนำชุดเสื้อผ้ามาให้เพราะว่าช่วงจับกุมนั้นบางคนยังสวมเครื่องแบบครึ่งท่อนอยู่ส่วนเรื่องของพยานหลักฐานขณะนี้ต้องรอภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือในส่วนของเซิร์ฟเวอร์
ค่ะ
ที่สำนักงานของกำนันซึ่งก็ได้มีการส่งพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้วนะครับรวมถึงจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดอื่นๆเพิ่มเติมหลังจากนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือรองโจ๊กให้สัมภาษณ์ยืนยันนะครับว่าน่าจะสามารถกู้ภาพจากเซิร์ฟเวอร์ได้ใช้เวลาประมาณ
อืม
3-4 วันก็น่าจะราวๆภายในสัปดาห์นี้
ค่ะ
น่าจะสักประมาณวันพุธวันพฤหัสไม่น่าจะเกินนี้เราน่าจะได้ความชัดเจนนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวนั่นเองครับสำหรับตำรวจทั้ง6นายนี่นะครับคุณผู้ชมก็มีการเปิดเผยออกมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขอายุ52ปีรายนี้สังกัดสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับร้อยตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์แตงอำไพอายุ58ปีสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลอายุ57ปีนะครับสังกัดสภ.เมืองนครปฐมร้อยตำรวจเอกณัฐพลนาคกรอายุ59ปีตำรวจทางหลวงร้อยตำรวจโทประสานรอดผลอายุ58ปีสังกัดตำรวจทางหลวงและอีกหนึ่งรายนะครับร้อยตำรวจตรีสรรเสริฐศรีสวัสดิ์อายุ55ปีสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงนั่นเองครับคือสังกัดตำรวจทางหลวงเนี่ยก็ค่อนข้างหลายนายเลยทีเดียว 4นายแล้วก็ดูจากอายุเนี่ยก็อายุ50กว่าปีขึ้นไปนี่นะครับก็น่าจะใกล้เกษียณแล้วสำหรับผู้ที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คือให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีการออกหมายจับในครั้งนี้นั่นเองครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ